เรามากันที่บรรยากาศวันไหว้เจ้าในเทศกาลตรุษจีน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ศาลเจ้าปุงเถากงค่ะ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ซึ่งเป็นศาลเจ้าเก่าแก่กว่า หนึ่งร้อย ปีที่ทุกปีนะคะ จะมีชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดเชียงใหม่ มากราบไหว้ขอพรเทพเจ้าทุกปีค่ะ โดยบรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคัก มีประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีน ทยอยกันนำของเซ่นไหว้มาเข้ากราบไหว้ขอพรเทพเจ้ากันอย่างต่อเนื่องค่ะ หลายคนสวมใส่เสื้อผ้าสีแดงสีมงคลตามความเชื่อของชาวจีนนะคะสำหรับของไหว้ที่ประชาชนนำมาไหว้นะคะ ก็จะมีทั้งหมูเห็ดเป็ดไก่ ผลไม้มงคลเป็นส้มกล้วยขนมเข่งขนมปุยฝ้าย และของมงคลต่างๆ เพื่อเซ่นไหว้ต่อองค์ปุงเถากงมานะคะ รวมทั้งองค์เทพที่ชาวจีนให้ความเคารพนับถืออีกหลายองค์ในศาลเจ้าปุงเถากงค่ะ เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัวเนื่องในวันเทศกาลตรุษจีนนั่นเองค่ะ ขณะที่บรรยากาศงานเทศกาลไชน่าทาวน์ที่เทศบาลนครเชียงใหม่จัดขึ้นบริเวณย่านตลาดวโรรส ซึ่งถือว่าเป็นย่านที่มีชาวไทยเชื้อสายจีนอาศัยอยู่จำนวนมาก และเป็นย่านการค้าที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ เริ่มมีพ่อค้าแม่ค้ามาออกร้านขายอาหารมากกว่าร้อยร้าน และมีนักท่องเที่ยวชาวไทย ชาวต่างชาติรวมถึงนักท่องเที่ยวจีน เริ่มออกมาเดินเที่ยวตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักค่ะ